ตาแพ้แสงควรใช้เลนส์แบบไหน ตาแพ้แสงคือภาวะที่ดวงตาไวต่อแสง ไม่ว่าจะเป็นแสงจากดวงอาทิตย์ แสงจากหลอดไฟ แสงจากหน้าจอมือถือ หรือแม้กระทั่งหน้าจอคอมพิวเตอร์ ส่งผลทำให้มีอาการแสบตา ตาแห้ง เคืองตา ต้องหยีตาเวลาที่เราเจอแสงจ้า เลนส์ที่จะช่วยตอบโจทย์และแก้ปัญหาสำหรับคนที่มีอาการแพ้แสง คือเลนส์ปรับเปลี่ยนสีอัตโนมัติ หรือที่หลายๆคนเรียกกันว่าออโต้เลนส์ค่ะ เลนส์เปลี่ยนสีจะช่วยปกป้องดวงตาของเราจากแสง UV ในขณะที่เราเจอแสงจ้า ตัวเลนส์จะค่อยๆเปลี่ยนสีตามความเข้มของ UV ที่เราเจอนะคะ แต่ในขณะที่เราอยู่ในที่ร่มตัวเลนส์ก็จะเป็นสีใสๆ เลนส์สามารถทำได้ตั้งแต่สายตา 00 จนถึงสายตา-600 เลยค่ะ สำหรับคนที่มีอาการแพ้แสง หมอแว่นตาสาขาตลาดพระเงิน จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ ฉลองครบรอบ 1 ปี กรอบพร้อมเลนส์เปลี่ยนสี 1,212 บาทเท่านั้นค่ะ โปรโมชั่นเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 65 นี้เท่านั้น โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้ห้ามพลาดแล้วนะคะ หมอแว่นตาสาขาตลาดพระเงิน เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 9 โมงถึง 2 ทุ่มค่ะ